ชาวจังหวัดขอนแก่น รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่พระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยจังหวัดขอนแก่นได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนระดับภูมิภาค จัดงานเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ห้า รอบ โดยกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ที่ว่าการอำเภอหนองสองห้อง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีคำขวัญว่า พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวนครขอนแก่น นครใหญ่ ไดโนเสาร์ลือก้อง เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก โดยแบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบหก อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตำบล สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันหกสิบหก คน มีพื้นที่ทั้งหมด หกจุดแปด ล้านไร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรม สี่จุดสาม ล้านไร่ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรกรรม โดยมีครัวเรือนเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นได้แก่ ข้าวมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด สามจุดหนึ่ง ล้านไร่ ที่เหลือเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง อ้อย และพืชการเกษตรอื่นๆ จังหวัดขอนแก่นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จะสร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรในจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดใกล้เคียง สมดังเจตนารมณ์ของโครงการ และท้ายนี้ขอขอบคุณคณะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างสูงยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ และเยี่ยมชมการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ และนิทรรศการของหน่วยงานราชการและภาคเอกชนในครั้งนี้ครับ
กราบขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัดขอนแก่นท่านเสน่ห์นนทโชติเป็นอย่างสูงครับ และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านกมลเกษมสุขขึ้นกล่าวรายงานอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เคารพ กระผมในนามคณะกรรมการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารในวันนี้ เนื่องในพระราชวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ที่ทรงมีพระชนพรรษาครบห้ารอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นโครงการที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับเป็นโครงการในพระราชานุเคราะห์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ โครงการคลินิก คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ ได้ดำเนินการมาครบหนึ่งทศวรรษ ได้เปิดบริการให้เกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการเกษตร มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน มีเกษตรกรเข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น สองล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ครบถ้วนทุกด้านในคราวเดียวกัน และสอดคล้องกับปัญหาความต้องการของเกษตรกร ซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานทางวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตร ได้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ในพระราชวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดทำโครงการเกษตร เคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ พร้อมกันทั่วประเทศ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้กำหนดให้จังหวัดเชียงใหม่ เป็นจุดเปิดงานโครงการในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ชุมนุมสหกรณ์แห่งประเทศไทย ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดให้มีการถ่ายทอดสดพิธีเปิดงานทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับเชื่อมสัญญาณภาพจากจังหวัดขอนแก่น ระยอง และจังหวัดกระบี่ โดยมีจังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดถ่ายทอดหลัก กิจกรรมภายในงานของจังหวัดขอนแก่น ประกอบด้วย การเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ นิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร การลงนามถวายพระพร นิทรรศการ การสาธิต การฝึกอบรม การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกโครงการสายลักษณ์แห่งครอบครัว นิทรรศการการส่งเสริมการเกษตร นิทรรศการแก้ไขปัญหาพื้นที่ ได้แก่ โรคใบขาวของอ้อย ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นิทรรศการด้านพัฒนาน้ำบาดาล เพื่อสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดผลผลิตด้านการเกษตร การแข่งขัน และมหกรรมการจำหน่ายสินค้าคุณภาพจากวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดขอนแก่น โดยคาดว่ามีเกษตรกรของจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง มาร่วมงานและรับบริการความรู้ทางด้านเกษตรประมาณ แปดพัน คน ในการจัดงานครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกหน่วยงาน กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างดียิ่ง